เมื่อบนโลกนี้นะครับยังมีทรัพยากรที่หายากและมีค่ามากๆเลย รอที่เราเนี่ยจะไปขุดและค้นพบมัน และเกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรียกว่าเกมต้นน้ำก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าต้นน้ำตกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองวัดกันดูนะ แต่ว่าเกมตัวนี้เนี่ย โปรไฟล์ดีนะครับ ทุกอย่างน่าสนใจมากๆเลย ซึ่งส่วนตัวเนี่ยแอดก็อยากจะ ไปแว้นเหมือนกันนะเนี่ยเออสำหรับเกม Business Age of Empire นะครับ เกมนี้เนี่ยกำลังจะเปิด ไอ ดี โอ นะภายใน สาม วัน ซึ่งตอนนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้แล้ว เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้เป็นไปที่ ตัวหน้าของ Telegram นะครับของไทยเลย ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้าตานะครับ เราสามารถมาส่องได้ว่าหน้าตาของทีมเนี่ยแต่ละคนหล่อเหลาและสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ที่เห็นเด็ดๆก็น่าจะมีเออไม่มีครับไม่มีสรุปไม่มีอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัว roadmap นะครับ roadmap เนี่ยเขาก็จะมีการ testnet นะครับในเดือนนี้แหละนะนี่ครับจะมีการ test เกมให้ แล้วก็จะมีการทำ สาม ดี นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าสลับวันผิดเปล่าเฮ้ย ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวก่อนนะ คือ เออเดี๋ยว ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วปีหน้าปีอะไร หกหก เฮ้ย หกห้า แล้ว หกหก คือ คือทำกราฟิกปุ๊บ แล้วกว่าจะสมบูรณ์โดดไปปีหน้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ไกลเกิน เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะครับ อาจจะเขียนผิดก็ได้นะ เออ เอาลบๆอ่ะ เขียนผิด ผมว่าเขียนผิดแน่ๆ แอดว่าน่าจะเขียนผิดครับ <laughs> ไกลไปเปล่า แอดว่าน่าจะเขียนผิดนะครับ เออ เดี๋ยวค่อยรอเขาแก้ roadmap อีกทีนึง หรือว่าอัปเดตในกลุ่มเนาะ อ่า ในส่วนของตัวระบบเกมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปดูตรง roadmap กันนะครับ แต่ตัวละครเนี่ย ก็จะมีธาตุ ที่บ่งบอกของตัวหุ่นยนต์นะครับ ที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นตัวหุ่นยนต์สายไฟ หรือจะเป็น อ่ะสายน้ำแข็งนะครับ สายพืช อ่าสายทะเลทราย และก็สายดินนะ ซึ่งแต่ละสายนะครับ เราจะเห็นวิวัฒนาการของเขาเนี่ยที่เราสามารถพัฒนาเขาได้นะครับ แต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นตัวการ์ดที่เป็น rank rank สูงสุดก็คือ ยู อาร์ แล้วครับ หรือว่า Ultra เอส อาร์ เอส อาร์ นี่คือ Super Rare เนาะ อันนี้ Ultra Rare อันนี้ก็เป็น Rare นะปกติ อันนี้ก็คือคลาสสิกนะครับ หรือกากนะครับ คำว่า C คือกาก เจ็บอะคำนี้ กากครับ ถ้าใครได้ C ก็คือกากครับ คำว่ากาก <laughs> โอเคครับ ต่อไปครับก็มาดู roadmap กันนะ คือเว็บไซต์ยังไม่มีอะไรเยอะนะ ในส่วนของตัวอันนี้ก็คือจะเป็นตัวแผนที่นะครับ ในแต่ละ map เนี่ย ก็คือเราจะต้องใช้ธาตุของตัวละครที่เราได้มาเนี่ยมาทำการขุดนะครับ หรือทำการต่อสู้ ซึ่งมันก็จะมีข้อได้เปรียบนะครับของธาตุที่แตกต่างกันไป ซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยถ้าอยู่ใน map ที่ถูกต้องนะครับ หรือส่งไปขุดนะ ก็เหมือน Space สิบเลยนี่หว่า เออ นั่นแหละครับ มันก็จะได้เนาะ มันก็เหมือนเลือดสิบ สิบนะ ต้องดูครับว่าเกมตัวนี้เนี่ยเปิดมาแล้วจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ แต่โดยรวมนะครับ ส่วนตัวแอดก็น่าลิ้มลองนะครับ น่าแว้นแง่นๆเลย เห็นแล้วก็อยากแว้นเลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ อีกนานนะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะ ช่วงนี้ก็ต้องเก็บตังค์เพราะว่าเดี๋ยวเกมมีอีกเยอะเลย โห เกมเยอะ แล้วทุนละพอไหมเนี่ย อืม เติบโตนะครับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ อ๋อ อุตสาหกรรม ก็จริงนะครับ ช่วงนี้เกมต้องบอกว่า เติบโตแบบรวดเร็วมากๆเลยนะ เออ ในส่วนรายละเอียดตัวนี้เราสามารถมาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ก่อนลงทุนนะครับ ก็จะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และว่ามาทำการวิจัยนะครับ แล้วก็ศึกษาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเกมตัวนี้น่าสนใจเหมาะกับเราไหม และเราชอบไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเออแบบบางคนบอกเฮ้ยโอ้โหพาแว้นเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับ สุดท้ายแล้ว ก็เราจะต้องบริหารหรือตัดสินใจเองนะครับ ว่าเราอยากจะแว้น หรือว่าเราอยากจะเก็บตังค์เอาไว้ก่อน แล้วก็รอดูเกมที่จะเปิดก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะ ก็หลักๆตัวเกมนะครับ จะเป็นแนวแบบ Play to Earn ก็จะมีหลากหลายโหมดให้เราเลือกเล่นนั่นเองนะครับ เป็น Play to Earn แล้วในส่วนของการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยครับ เขาก็ได้ลงไว้แล้วนะ เราสามารถมาอ่านเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ มาดูในส่วนของการเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ คือหุ่นยนต์ที่ถูกประกอบขึ้นมานะครับ เขาก็ได้แรงบันดาลใจนะครับ มาจากเรื่องอภาพยนตร์นะครับ ที่ใช้ตัวเนี่ยครับ ตัว robot นะ เพื่อทำงานที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้โดยเฉพาะสำรวจใต้ดิน อ๋อ ก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับ ที่เรียกว่าประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย เพื่อทำการสำรวจใต้ดินนะครับ แล้วก็ค้นหาพวกแร่ธาตุที่หายากเพชรที่หายากต่างๆนะครับ ภายในใต้ดิน หุ่นยนต์แมกมาหายากพิเศษ อันนี้ก็คือระดับ ยู อาร์ นะครับ โห ไม่รู้จะได้หรือเปล่า สุ่มยากแน่ๆนอน แน่นอน แน่นอน กลไกการเล่นที่รวดเร็ว ผู้เล่นสามารถปล่อยนะครับ ให้เครื่องขุดโดยไม่ต้องทำอะไรเลย หลังจากนั้น มันก็เหมือนอารมณ์แบบปล่อยฟาร์มสเต็กอะครับ คล้ายๆกับ Spaceship อะที่เอาหุ่นยนต์แต่ละธาตุใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกให้มันตรงอะแล้วก็ปล่อย เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นด้วย ในส่วนโหมด พี วี พี เนี่ย ก็คือเป็นการต่อสู้นะครับ เออเหมือนจับมาต่อสู้ร่วมกันนะครับ ไอโหมดนี้เนี่ย เราจะได้รับเป็นโทเค็นที่มากขึ้นนะครับ หรือได้รับโทเค็นแบบสองเท่าอะไรแบบนี้นะ ในส่วนของแผนที่นะครับ เราสามารถเลือกแผนที่ต่างๆ ให้เหมาะกับตัวละครของเราได้นะครับ ก็จะมีแผนที่ตามนี้เลย องค์ประกอบ ก็มีแร่ธาตุต่างๆ มีทั้งหมด ห้า ธาตุด้วยกัน ไซบอร์กก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีระดับนะ เรียงกันไป สี่ ระดับ ความสามารถนะครับก็จะมีอ่าเคลื่อนไหว อ่ามันจะมีเรื่องของตัว status หรือค่าพลังความสามารถของตัวละครตัวนั้นๆด้วยนะครับว่ามันเด่นด้านอะไรนะมันก็จะมีเห็นไหมครับใบมีดก็คือยิ่งดำดิ่งลึกยิ่งแข็งแกร่งอัปเกรดขุด ให้แข็งแรงขึ้นสามารถอัปเกรดแรงขุดได้ refresh เคลื่อนไหวระหว่างเซลล์ที่ขุดอืมโอเคมันก็จะมีรูปแบบการขุดนะครับที่เราถ้าเราอัพเนี่ยมันก็จะทำให้การขุดเนี่ยดีขึ้นในการสำรวจดีขึ้นอาจจะเป็นภาพแบบเหมือนเหมือนเคยเล่นไอเกมที่มันขุด ใต้ดินไหมครับที่มันปล่อยตัวละครไปแล้วเราก็สามารถบังคับขุดปุ๊บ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 ลงไปได้แล้วเราก็เจอแร่แล้วก็ขุดตึ๊ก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 อย่างเงี้ย เออคล้ายๆแบบนั้นเลยนะคล้ายๆแบบนั้นเลย อันนี้ก็จะมี รูปแบบนะครับที่เขาลงไว้ให้ดูคร่าวๆ เนี่ยเห็นไหมเออมันก็จะบวกตามเปอร์เซ็นต์นะครับว่าแต่ละธาตุมันจะบวกอะไรบ้างนะอย่างนี้เลยเราสามารถมาดูได้จากตรงนี้ นะครับ เอ้ยเดี๋ยวดูสุ่มกันกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหหายากนี่แค่ ศูนย์จุดห้า เอ้ยก็เยอะกว่าบอมอย่างนี้เนี่ย หายากสุดๆนี่แค่ สี่จุดห้า แล้วก็หายาก สิบห้า แล้วก็ทั่วไปแอดขอเป็นหายากกับหายากมากได้ไหม <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่าหายากเกิน อ่ะ ตลาดก็ coming soon นะครับมีตลาดด้วยมีอุปทานทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านนะครับ หนึ่งพัน ล้าน แบ่งตามนี้เลยนะใช้เหรียญทั้งหมด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเอาเหรียญมาใช้จริงๆเนี่ยก็ประมาณ ส่วนหนึ่งนะครับยังไม่ถึงขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมต่างๆเราสามารถเข้าไปส่องนะครับเขามี Facebook แล้วก็ ตัว ตัวนี้ครับเอ่อลิงก์นะครับตัวลิงก์ โอ้โหเป็นไงครับสามารถส่องได้เลยนะครับว่า ทีม dev เอาจริงเอาจังนะครับมีนงมีหน้าตาเรียบร้อยนะนี่เห็นไหมครับ ซี อี โอ ตั้งใจทำจริงๆนะครับไม่ได้แบบว่ามาเล่นๆนะครับนี่อยู่เนี่ยครับโอ้โห โปรไฟล์ใช่เล่นนะ เรียกว่า อันนี้ไม่มีไทยนะครับอย่าอย่าพูดถึงนะครับเดี๋ยวเขาไม่พอใจนะ แบบว่าไทย วี เอส อะไรอย่างงี้ โอเคนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัวเกมผู้สนับสนุนก็มีอยู่เท่านี้นะตอนนี้อาจจะยังมีไม่เยอะมากนะครับผม ติดต่อเราเว็บไซต์โอเคโทรเลข Facebook อันนี้ก็จะเป็น Facebook ทางเว็บไซต์ของเขานะครับ ดูสิ ส่วนใหญ่เขาจะอัพแบบเป็นธาตุเป็น mock up ขึ้นมาเป็นรูปแบบคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะขุดนะครับพร้อมเริ่มจะลงเหมืองในการขุดเนี่ย ก็ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับเกมนี้ส่วนตัวแอดเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเกมน่าสนใจนะเนี่ยอยากจะลงเหมืองไปขุดด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเออน่าสนใจน่าไปขุด อืม โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กันได้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย